สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะพบกับรายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะกับสุดยอดกูรูด้านหนี้บัตรเครดิตค่ะ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มคลีนโลนนะคะและ คลินิกแก้หนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือแซมนะซึ่งอยู่ในสังกัดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็คือพี่แฝดคุณอุดมพลสมบัตรนันท์ค่ะสวัสดีค่ะพี่แฝดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพุทธครับ
ประเด็นนี้ที่เราต้องคุยกันหนี้บัตรเครดิตเพราะมีคุณผู้ฟังสอบถามมานะฮะบอกมีใครช่วยแนะนำเรื่องเป็นหนี้บัตรเครดิตจะทำยังไง
ครับ ครับ
นะฮะเราก็เลยบอกเนี่ยแซมเนี่ยได้ยินบ่อยเพราะมีคลินิกแก้หนี้นะใช่ไหมพี่แฝดคะที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ฟังติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะฮะหลายท่านบอกก็รอฟังวันนี้ต่อด้วยนะฮะคือเป็นหนี้บัตรเครดิต ต่อเนื่องกันหนึ่งร้อยยี่สิบวัน หนึ่ง
ครับ
ร้อยยี่สิบวันคือเป็นลักษณะคือจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างแต่รวมวันที่ไม่จ่ายให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บเข้าใจถูกไหมพี่
ถูกครับ
แล้วหลังจากนั้น นะคะก็ ต้องมีงานทำใช่ไหมคือต้องมีรายได้อยู่ใช่ไหมพี่แฝด
อ่า ผมทบทวนอีกทีนะครับ
เออคุณสมบัติคือกำลังจะสมัครแล้วค่ะคุณผู้ฟัง
คุณสมบัตินะครับ ครับ <chuckles> อย่างแรกเลยจะต้องเป็นบุคคลที่มีรายได้นะครับ
เออ
รายได้เราเองเราก็ไม่จำกัดเลย ถ้าเป็นรายได้ประจำ พนักงานประจำก็เข้าได้
อ่ะ
หรือว่ามีอาชีพอิสระก็สามารถพิสูจน์ได้
เนี่ยขายของออนไลน์อ่ะได้ไหมเฟดเขาให้ไหมแต่รายได้เราไม่เสถียรนะคือรายได้เราไม่ใช่มาตรฐานเท่ากันทุกเดือนอ่ะ
ได้ครับ อันนี้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณมีรายได้เฉลี่ยโดยประมาณเท่าไหร่
วิธีพิสูจน์ทำยังไงอ่ะพี่แฝด
อันแรกเลยคือ หนึ่ง ดู statement ของตัวเอง
อ๋อมีเงินเข้าไหมทุกเดือ่นอืมอืม
ใช ใช่นะครับเพราะตรงนี้ก็คือดูความสามารถในการชำระหนี้เพื่อเซต วงเงินกับระยะเวลาในการผ่อนชำระ
อืมเดือนหนึ่งคุณมีเข้าสักหมื่นหนึ่งไหมหรือสองหมื่นหรือสามหมื่นหรือห้าพันอืม
นะครับ ครับ ใช่ครับการ การคำนวณเราไม่ได้มองแค่รายได้อย่างเดียว เราก็จะเป็นรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายเพื่อดำรงชีพไปแล้ว
จ้ะ
ส่วนที่เหลือพอที่จะชำระหนี้ในส่วนที่เข้าร่วมโครงการไหม
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจดูเงินที่เหลือไม่ใช่ดูเงินที่หาได้อย่างเดียวนะท่านอืม
เป็นหลักการนะครับ นะครับ ถูกครับ ถูกครับ เป็นเป็น เป็น เป็นการดูแล้วก็มองดูว่าทุกคนต้องดำรงชีพต่อนะครับ อันที่สองก็คือจะต้องมีอายุตลอดของเข้าร่วมโครงการต้องไม่เกิน
อืมค่ะ
เจ็ดสิบ ปี
อายุไขเราใช่ไหมฮะ
อาอา อายุ อายุเรา
อายุเรา
<laughs> อายุเรา เจ็ดสิบ
<laughs> คือ
ปีนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ หนึ่งก็ต้อง เรื่องของ อืม
อายุไม่เกินเจ็ดสิบ
อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ แล้วก็มูลหนี้
มูนี่
มูลหนี้รวมกันที่เข้าร่วมโครงการคิดจากเงินต้น
ค่ะ
ต้องไม่เกิน สองล้านบาท
มูลหนี้พูดกันง่ายๆก็คือที่เราเป็นหนี้เขานั่นแหละกี่บาทก็ว่ามาอย่าเกินสองล้าน
ถูกครับรวมกันถูกไหม
ถ้าไม่เกินสองล้านคือรวมกันทุกธนาคารนะ
ก็สามารถ ทุกธนาคารเลยที่เป็นหนี้เกิน
อ๋อ
เป็นหนี้เสียเนาะ
จ้ะจ้ะคือไม่มีเงินจ่ายเขาอะ
ก็ ใช่ครับ ต้องไม่เกินสองล้าน
รวมแล้วอย่าเกินสองล้าน
ครับ โครงการนี้ลิมิตไว้อยู่ที่ประมาณ สองล้าน สองล้านก็เยอะแล้วนะครับ
อุ้ยใครจะเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมคะปรากฏว่ามีมีไหมพี่
ถ้ามอง ใช่ไหมครับ ครับ มี <chuckles> เอ่อ ส่วนใหญ่ก็มี มีแต่เจอไม่
ถ้ามีก็ต้องหลายใบมากเลยนะ
นั่นหลายไป แต่ว่าการแก้ไปมาเขาก็เข้าร่วมโครงการไม่ได้ เขาต้องไปเคลียร์บัตรเพื่อให้ ให้เหลือวงเงินอยู่สอง
อยู่ในวงเงินสองล้าน
ล้าน แล้วค่อยถึงกลับเข้ามา
อ๋อ
ในโครงการ
อุ๊ยแต่ก็ถือว่าให้โอกาสเยอะ
คลินิกแก้หนี้ครับ
สองล้านนี่มัน มันก็จำนวนมหาศาลอยู่นะ
ใช่ครับ
เราเราเข้าเกณฑ์ได้อยู่แล้วล่ะ ไม่เกินอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
อันนี้คุณสมบัติทั้งหมด แล้วก็การเข้าร่วมโครงการนี้เป็นการสมัครใจ ไม่ได้เป็นการภาคบังคับอะนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วก็ไม่กี่ข้อเองนะ
ครับ ครับผม
หนึ่งก็คือขาดส่งหนี้บัตรเครดิต นับรวมกันไม่ว่าจะส่งบ้างไม่ส่งบ้างอะไรก็ตาม
เกิน
แต่ถ้ารวม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โอเค
ก็ ครับผม
ได้อยู่สองก็คือคุณต้อง
มีอายุตลอด
ไม่เกิน
เจ็ดสิบ ปีนะครับ
ไม่เกิน เจ็ดสิบ อันนี้ปุ๊กก็เข้าได้นะเนี่ย <laughs> สาม
<laughs> อันที่สามก็คือเรื่องของต้องมีรายได้
อ่า ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ขับแท็กซี่
เป็นบุคคลต้องเป็นรายได้
อ่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยได้หมดเลยแต่ต้องมีเงินเข้าบัญชีให้เขาเห็นเป็นประจำทุกเดือน
ถูกครับ ครับ ครับ
แค่สามข้อนี้ เออข้อสี่
เป็นข้อสี่ เงินหนี้เงินต้นรวมกันไม่เกิน สอง ล้าน
ยอดหนี้ทุกบัตรอย่าเกินสองล้านต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ ถ้าสมมุติคุณผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่บอก
ถูกครับ
โอ้โห พี่แฝดครับ
ครับ
ผมเข้าเกณฑ์ทั้งสี่ข้อเลย ผมได้หมด ผมผ่านหมดแน่นอนแล้วยังไงอะพี่
ครับ อืม ก็สามารถที่จะ
พี่จะช่วยเขายังไง
อันแรกก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ
ค่ะ เว็บไซต์ของแซมเหรอคะใช้ใช้เว็บอะไรคะทุกวันนี้ของแซม
เว็บ ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูคลินิกแก้หนี้ ดอท คอม นะครับ
อ๋อ พิมพ์ภาษาไทยเลยนะ
ได้เลยครับขึ้นเลยครับ
คลินิกแก้หนี้
คลินิกแก้หนี้
อืม
ดอท คอม นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปก็สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ก็คือกรอกข้อมูล
เข้าไปสมัคร
เดี๋ยว เดี๋ยวเขามีข้อความให้เรากรอกอย่างนั้นอ๋อ
มีครับก็มีคำแนะนำในเรื่องของการสมัครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือเบื้องต้นอาจจะ call center ของเราก็ได้คุยปรึกษาพื้นฐานทั่วไปก็ได้
อือหือ
หนึ่งสี่สี่สาม นะครับ
หนึ่งสี่สี่สาม ใครเป็นหนี้บัตรเครดิตลองโทรเข้ามาคุยกันดูก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วยังไงต่อครับ พอกรอกข้อมูลปุ๊บ หรือโทรไปคุยเจ้าหน้าที่เขาจะ จะทำอะไรกับเราคนเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย
อัน อันแรกก่อนการสมัครก็คือมันก็ต้องกรอกรายละเอียดการสมัครนะครับสิ่งที่สำคัญคือในการสมัครนี้เขาก็จะมีการระบุว่าต้องจัดเตรียมเอกสารสำหรับการสมัคร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อ
เอกสารมีอะไรบ้าง ก็อันแรกสำคัญก็คือเครดิตบูโรนะครับ
ได้ ได้
อันนี้เครดิตบูโรเพื่ออะไร เพื่อตรวจสอบว่าคุณเป็นหนี้ตามคุณสมบัติไหม ค้างเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบวันไหม
อ๋อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันไหม เผื่อเรานับผิดนับถูกใช่ไหมคะอืม
ถูกต้อง ถูกครับก็เราเจ้าหน้าที่ก็จะดูจากเครดิตบูโร อันไหนเข้าเกณฑ์ก็จะสามารถเข้าได้ อันไหนยังเข้า เข้าไม่ได้คุณสมบัติ บัตรนั้นก็ยังเข้าไม่ได้
สมมุติดูอุ๊ย
อันนี้
ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่ง หนึ่งร้อยสิบแปด วัน เดี๋ยวรออีกสองวันแล้วกันนะคะ <laughs> ให้ครบ ร้อยยี่สิบ วันอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อันนี้อัน อันแรกคือ เอ่อ เครดิตบูโร
ค่ะ
นะครับ อันที่ สอง คือบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวตนนะครับว่าเป็นบุคคลตรงไหม
อืมอือฮึ ค่ะได้ได้ อือฮึ
นะครับ อันที่ สาม สำเนารายได้นะครับ หรือสลิปเงินเดือน หรือ statement
Book Bank อื
Book Bank ใช่ครับ
ม เอาสมุดบัญชีไปถ่ายเอกสารให้เขาทุกหน้าของเล่มอืม
ถูก ใช่ครับ แต่ถ้าเรา หากเราเป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ
ค่ะ ได้ก็ไปขอฝ่ายบุคคลซะอืม
ใช่ครับผม
ฝ่ายบัญชี ฝ่ายการเงินอืม
ถูกครับ เอกสารทั้งหมดถ้าเสร็จแล้วก็สามารถที่อัปโหลดเข้าไปใบสมัครได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้สมัครปุ๊บ ส่งเอกสารปุ๊บ ก็ถือว่าเป็นการสมัครครบสมบูรณ์
ค่ะ
ถัดไปก็คือเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นจากเอกสารทั้งหมดผ่านหรือไม่ผ่านตรงนี้รู้ทันทีใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานคือ
และ
สาม วัน เจ็ด วัน เดือนหนึ่งคะ
ประมาณ ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งอะนะครับ เพราะตอนนี้จำนวนลูกค้าที่มาสมัครค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นตามคิวใครเอกสารครบก่อน เราก็จะรีบในเรื่องของพิจารณาคุณสมบัติ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณสมบัติเราผ่านแซมเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้หนี้บัตรเครดิตเรา เราจะรู้ได้ยังไงคะ
อา ต่อมาก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่จะโทร
ค่ะ
โทรกลับไปหาคุณติดต่อกลับนะครับ
ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
ไม่ครับ เราก็จะยืนยันเช็คสอบได้นะครับ อันนี้เป็นประเด็นครับจริง
<laughs>
ๆ เพราะว่าทางคุณ
จริงๆมันนี่เกี่ยวกับการเงินนะพี่
คุณผู้ก็บอกว่าเขาก็ เขาก็กังวลเหมือนกัน แต่เราก็พยายามบอกว่า
อา
เออ ก็ ก็มีสเต็ปในเรื่องของการติดต่อกลับ ก็ให้แนะนำตัวและบอก
ค่ะ
บอกข้อมูลของเราว่าเป็นใครให้ติดต่อได้
อืม
อันนี้คือหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ ไม่รับการติดต่อ เราติดต่อกลับไปบางทีเขาก็ไม่ได้
ไม่คุยไม่คุยเขาไม่คุย
รับมือไม่ได้คุย มันก็จะกลายเป็นพลาดโอกาสตรงนี้นิดหนึ่ง
อืม
นะครับ เพราะว่าพอคุณสมบัติผ่านเราจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับไปและยืนยันและว่าเช็คสอบกันว่าคุณผ่านคุณสมบัติเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อที่เขาก็จะดำเนินการไปนัดในเรื่องของการลงนามเซ็นสัญญาเข้าร่วมโครงการครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ฟังไม่ต้องห่วงนะคะ เจ้าหน้าที่ของแซมโทรไปเขาจะบอก สวัสดีค่ะ ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลจากแซมนะคะ ที่คุณไปยื่นเรื่องนะคะ ขอ เอ่อ ให้แก้ไขปัญหาหนี้กับคลินิกแก้หนี้ค่ะ ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะคะพี่ บอกไว้ก่อน อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คุณผู้ครับ
<chuckles>
ใช่ ถูกครับ
เออ จริงๆมันต้องบอกกันนะบางที
ครับ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ว่าหลาย
นะคะ
ๆ คนก็บอก เอ๊ะ ทำไมไม่ติดต่อ เราก็บอกว่าเราพยายามติดต่อแล้ว แต่ลูกค้าที่มีการสมัครมาเราจะอาจจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปก่อน
อา
นะครับ เพื่อให้รู้ให้ติดต่อโทรกลับนะครับ
อา
แต่เราจะไม่มีการส่งลิงก์นะ เพราะปัจจุบันนี้การส่งลิงก์นี่มีเป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับ
อืมๆๆห้ามส่งลิงก์ ค่ะ
เราจะไม่มีการส่งลิงก์ แต่เราจะเป็นติดต่อ
ค่ะเพราะว่าถ้าส่งไปเนี่ย
ครับ
ท่านที่เป็นหนี้บัตรเครดิตก็จะบอกว่าไม่มีอะไรให้ดูดแล้วจ้ะ <laughs> เพราะว่าเงินใช้เพื่อจ่ายหนี้บัตรเครดิตว่าอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
คราวนี้ในกระบวนการนะนะ ถ้าเกิดเอาละพี่ๆน้องๆที่ฟังรายการอยู่ใครเป็นหนี้บัตรเครดิต สมัครเข้ามาคลินิกแก้หนี้ ยื่นเอกสารทุกอย่างครบนะคะ แล้วทางแซมโทรกลับไปบอก โอเค คุณสมบัติของเราผ่าน
ครับ
แล้วจะมีวิธีการแก้หนี้ยังไงอะพี่ อยากรู้
อา
อืม
เอ่อ หลังจากผ่านคุณสมบัติแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีโปรแกรมอยู่
ใช่ค่ะ
สาม โปรแกรมนะครับ
อือฮึ
คือ สั้นง่ายๆ สั้นกลางและก็ยาว สั้นคืออะไรก็คือถ้าเราต้องการที่จะผ่อนชำระหนี้ระยะเวลาสั้นอยู่ที่ประมาณ
โอเค
สี่ ปีนะครับ
อือฮึ
อัตราดอกเบี้ยอยู่เริ่มต้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สามเปอร์เซ็นต์
ต่อปี
แต่คุณต้องทำให้จบภายในสี่ปี
สี่สิบแปดเอ่อ สิบสอง สี่ สี่แปด สี่แปด งวด
เดี๋ยวก่อนกี่ปีสองปีหรือสี่ปี
สี่สี่ปี
สิบสองสี่สี่สิบแปด
สิบสอง สิบ สี่แปด เดือน
สี่สิบแปดเดือนคุณก็ต้องกัดฟันหน่อยอ่ะอ่าก็ก็อาจจะเวลาไม่เยอะแต่ก็จบเร็ว
นะครับอันนี้นะครับก็ สำหรับสั้นนี่คือคนที่อยากจะจบเร็วนะครับ
ได้
นะครับ
อืม
และต้องการอัตราดอกเบี้ยที่ถูกก็คือ
ถูก
สามเปอร์เซ็นต์
มันก็ดีกว่าจ่ายบัตรเครดิตนะพี่บัตรเครดิตตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะพี่
นะครับ อ่า อันนี้ถ้าคน เอ่อ ต้องการว่า เออ มัน มันขอระยะเวลากลางๆ ก็คือ เจ็ด ปี
กลางๆเถอะลูกเรียนมัธยม
ครับผมเจ็ดปี
ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเล่าเรียนลูกส่งลูกค่าขนมอีก
อ่า
ผ่อนเยอะไม่ได้พี่พี่แฝดไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ตัวเองนะ
ครับเจ็ด <laughs> ถ้า เจ็ด ปีคือระยะกลางก็คืออัตราดอกเบี้ยขยับจาก สาม เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ยังดีกว่าผ่อนกับบัตรเครดิตล่ะค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าคนที่มองว่า
อืม
เออ เราขอระยะเวลายาวๆหน่อย จะได้มีการปรับตัวก็สิบปีหายใจหายคอได้
จะได้หายใจหายคอหน่อยอืม
ก็อัตราดอกเบี้ยสูงสุดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อันนี้กี่ปีนะถ้าเราผ่อนห้าเปอร์เซ็นต์
สิบปี
ได้สิบปีห
สิบ ปีสูงสุดครับ
นึ่งร้อยยี่สิบเดือน
ครับ
สู้
อัน อ่า นะครับ
เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแค่ส่งลูกอย่างเดียวมันต้องส่งแฟนด้วย
อันนี้
อ๋อไม่ใช่คือถ้าเกิดใครภาระเยอะมากรายจ่ายเยอะอย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
<laughs> ครับ ครับ ก็ให้ดู ดู ดูความจำเป็นของตัวเราเพื่อจัดการวางแผน
อืม
ระยะเวลาของการผ่อนมันจะช่วยอะไรให้เราได้
อืม
ก็คือเราจะได้จัดวินัยบริหารเงินของตัวเองได้นะครับ
บริหารเงินอืม ค่ะ
สิ่ง สิ่งที่เรากำลังจะบอกโครงการนี้มีประโยชน์และเอื้อประโยชน์กับ กับคนที่ต้องการที่จะแก้หนี้จริงๆ มันคืออะไร ลืมบอกไปว่าหนี้ที่จะเริ่มต้นในการผ่อนชำระเราคิดที่เงินต้นนะครับ
อ๋อไม่นับดอกเหรอ
นะครับ ครับผม ดอกเบี้ยที่ ที่ค้างมาตั้งแต่มาจากไหนตั้งตามหรือระยะเวลา
เขายกให้เหรอ
คือเราจะตั้งพักไว้ก่อน ถ้าสามารถชำระที่เงินต้นได้ที่เริ่มต้นบวกดอกเบี้ยที่คุณเลือก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าฮะ
ตลอดระยะเวลาผ่อนไม่มีการ
ไม่เบี้ยวอ่าไม่เบี้ยวไม่หลบอ่า
เบี้ยวอะไรเลยผ่อนได้หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยพักแขวนตั้งแต่วันแรกเรายกให้เลย ธนาคารยกให้เลย อันนี้ถือว่า
เอาไปถึงแซมไปจ่ายแทนเหรอหรือว่าแบงค์แบงค์ต้น
ไม่ครับธนาคารเป็นตกลงคือเจ้าหนี้เขา
อ๋อ
ใจดีครับ ก็คือว่าอยากเห็นลูกค้าให้กลับมายืนเป็นปกติได้
ก็ดีสิ
นะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองว่าแผนในการผ่อนชำระหนี้เอื้อประโยชน์ให้กับคนที่ต้องการแก้หนี้สามารถชำระหนี้ได้จริง แล้วก็มีโอกาสชำระหนี้ได้จบภายในเวลาครับ
โอ้พี่แฝดคุณผู้ฟังที่เคารพถ้าอย่างนั้นนะ
ครับ
ผ่านแซมดีกว่าไหมคือคือไม่แน่ใจว่าถ้าคุณไปคุยกับธนาคารโดยตรง
ครับ
จะได้เงื่อนไขแบบผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ผ่อนห้าปีดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสิบปีดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมถ้าผ่อนตรงผ่อนผ่อนครบ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยส่วนเกินธนาคารเขาจะให้เหมือนกันเนี่ยที่ที่แซมยื่นให้เราไหม
เรา เรามีการคุยกันใน ใน ในวงของกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมโครงการ
กลุ่มผู้ผู้ผู้สถาบันการเงินอืม
นะครับ ก็บอกว่าถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่ได้เข้าร่วมโครงการแต่อยากเจรจากับสถาบันการเงิน ก็ควรที่นำเสนอในเรื่องของแผนการปรับในลักษณะเดียวกัน ก็สามารถทำได้นะครับ
ได้
ก็ก็เป็นหลักการที่เราบอกกับ
อืม
เอ่อ สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการ ก็สามารถเซตเงื่อนไขนี้ได้ คือว่า
แต่โดยส่วนมากนะปุ๊กพูดตรงๆนะคุณผู้ฟังที่เคารพพี่แฝด
ครับ ครับ
แบงก์เขาชอบทำกับแซมมากกว่า <laughs> เพราะเขามีความรู้สึกว่าแซมรับประกันเงินที่จะส่งเข้าแบงก์อันนี้พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยปุ๊กพูดถูกไหม
<laughs> เนี่ยครับ ถูกครับ ก็ อัน อันแรกคือเราเป็นตัวกลาง
ใช่ไหม
บอกคุณปุ๊กก่อนว่าเราเป็นตัวกลางคือลูกค้าเข้าร่วมโครงการเนี้ย สี่ห้า ใบเข้ามาผ่านหมด แล้วเราเลือกโปรแกรมแล้ว
อ่า
สมมติไปเป็นว่าผ่อน สิบ ปี ก็มาผ่อนที่เราที่เดียว
ค่ะ
จำนวนเงินตัวเนี้ยที่เราได้รับจากลูกค้าที่จ่ายเรา
อืม ค่ะ
เราจะทำหน้าที่กระจายให้กับเจ้าหนี้ที่ ที่เป็นเจ้าของ
นี่คุณผู้ฟังมันจะแตกต่างกันนะถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราไปคุยกับบัตรเครดิตเนี่ยเราต้องไล่คุยทีธนาคารทีละธนาคาร
หนี้นะครับ ถูกครับ
แต่ถ้าเรามาคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะฮะด้านด้านผู้เชี่ยวชาญด้านหนี้เนี่ยนะฮะคุยเจ้าเดียวจบ
ถูกครับ ครับ
โอ้โหแต่พวกยังมีคำถามอีกเยอะนะฮะคุณผู้ฟังใครมีหนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะหนี้บัตรเครดิตพรุ่งนี้ห้ามพลาดในหนึ่งร้อยหกกูรูทอล์กนะฮะเดี๋ยวพี่แฝดคุณอุดมพลสมบัตินันท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะฮะกลุ่มคลีนโลและคลินิกแก้หนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือแซมพรุ่งนี้จะมาตอบกันต่อนะพี่แฝดนะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ